ขอโทษเวลามาคุยมาคนเดียวทีละคนหรือมาคุยทีเดียว 80-90 คน
มาทีละ3มาทีละ5มาทีละ2 แล้วแต่
แล้วเขาจะมากันได้ยังเขาไม่ได้รู้จักกัน
ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นบรรยากาศที่ มันเหมือนอยู่ในภวังค์ ในภวังค์ก็คือ เขาจะสะกดเราในการที่ให้รับฟังเขา อย่างมานั่งเนี่ยนั่งในห้องครูเนี่ยนะฮะเขาก็จะมาเลยบางทีเอาสามครูแล้วกันครูที่มานั่ง มึงต้องทำแบบนั้นมึงต้องทำแบบนี้มึงต้องทำไอ้นี้ให้กูได้ไหม เราก็จะตอบไป ได้และไม่ได้เป็นคำคำไป อย่างเช่น
คือเราสัมผัสได้เลยเหรอว่าเขาถาม
ใช่ครับ
อุ้ย
ของพวกนี้บางครั้งเนี่ย นอนอยู่ บางครั้งเขาอยากได้อะไรเขาอยากจะเตือนอะไรเขาเข้ามาเลย เขามายืนเลย
ไปยืนแล้วก็บอกเราเลยที่ปลายเตียงอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ผมก็เปิด ไม่ข้างตัวเลยครับไม่ปลายเตียงนะไม่เหมือนผีนะข้างตัวเข้ามา พรุ่งนี้อย่าลืมนะเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ ได้ผมก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะเอาสุรามาให้สิ่งเหล่านี้สิ่งหนังหน้าครูเนี่ยไม่ใช่ปกติทั่วไป เป็นครูบาอาจารย์ที่เราต้องให้ความเคารพและความกตัญญูกับท่านเพราะเป็นความน่าสงสารของท่านที่ช่วงหนึ่งหายไปโดยที่ไร้การเหลียวแลแล้วก็ด้อยค่ากัน
แหมมันก็อย่างเงี้ยนะคะทำไมเรารู้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะในเมื่อเขาจากไปแล้วก็จะได้ให้เขามีหนังหน้าไปครบๆเลยเผาไปสัชาปนกิจไปไม่ได้หรอ
ไม่มีคำสั่งนั้นออกมาจากปากครูห้าม เพราะถ้ามีคำสั่งออกมาจากครูมีคนเอาไปเผาแล้วเป็นครอบครัวหนึ่งเอาไปให้พระสงฆ์พระสงฆ์บอกฌาปนกิจเผาเลยจะได้ไปผุดไปเกิดอันนั้นเป็นทางพุทธแต่ทางนี้ไม่ใช่ทางพุทธเขาเอาไปเผาปุ๊บพระองค์นั้นนะฮะก็เส้นเลือดในสมองตีบและอัมพฤกษ์ครึ่งซีก
เธอ
มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริงๆ
มัน
แล้วครอบครัวนี้ก็ล้มละ รถมอไซค์คว่ำมากนู่นเขาเลยเอาไปไว้ที่กำแพงวัด เอาเท่ากระดูกเนี่ยเอาไปไว้ที่กำแพงวัดแล้วพอเราเห็นเราออกทีวีออกอะไรเขาก็มาเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับเราฟังว่า ขอส่งต่อมอบให้คุณจิวไปดูแลได้ไหมเพราะเขาก็อึดอัดใจไม่รู้จะทำยังไงเราบอกได้ครูจะได้มาอยู่ด้วยกัน
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเต็มบ้านอย่างเงี้ยแล้วเธอเกิดเธอตายไปแล้วล่ะ
ก็
ใครจะดูแลต่อล่ะ
ถ้า ลูกผมมีแต่ถ้าลูกไม่เอาผมก็จะยกให้เป็นของสมบัติชาติ อันนี้พูดตามหลักจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเอางี้อาจารย์เมื่อก่อนเนี่ยผมน่ะตั้งใจว่าจะเอาไปมอบให้เจ้าเอาไปมอบในกรม แต่กรมก็บอกไม่มีในสารระบบไม่มีในบันทึก
ใครจะเอาล่ะ
เขาก็โยนบอกว่าคุณน้องก็เอาไปดูแลต่อก่อนละกัน ผมก็เอามาดูแลแล้วทำไงต่อเราก็
ค่ะ
อ่ะโอเคโปรโมทไปแล้วละกันว่าครูบาอาจารย์ที่ถูกลืมเนี่ยเขาอยู่กับตรงนี้นะ
ค่ะ
ลูกหลานเหลนโหลนที่เคยได้ดูแลเคยไหว้หรืออยากไหว้หรืออยากเป็นลูกหลาน ก็มาไหว้ซะ